นี่คือเรื่องที่นางสาวยิ่งลักษณ์เจอและถ้า นายกคุณหนูอิง จะออกคำสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ เพื่อซื้อเวลา นายกคุณหนูอิงก็จะเจอข้อหานี้เหมือนกัน กระทำผิดกฎหมายอาญามาตรา157ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้น การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านทั้งหลายครับ ก็เอา ถ้านายกรัฐมนตรีคุณหนูอิงจะสละชีพเพื่อพ่อก็เอาครับ ก็ทำเลย ผมสนับสนุนให้ทำ เนื่องจากว่า คุณพ่อของคุณหนูอิงและลูกสมุนนี่รู้ดี ว่า จะเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้น ดังนั้นมันจึงมีทางเลือกอยู่เพียงแค่สองทาง สำหรับรัฐบาลนี้ ทางที่หนึ่ง หากทักษิณยังอยู่รอดปลอดภัย รัฐบาลของคุณหนูอิงก็อยู่รอดปลอดภัยไปด้วยคืออยู่ไปเรื่อยๆอยู่แบบนี้แหละครับอยู่แบบหัวหกก้นขวิดอย่างนี้ล่ะอยู่ไปเรื่อยๆ ทางที่สอง ถ้าทักษิณมีอันเป็นไป คำว่ามีอันเป็นไปนี่ไม่ใช่ตายนะครับ ถ้าทักษิณมีอันเป็นไปนั่นคือเกิดไปติดคุก กลับไปติดคุกอีกรอบเนี่ย หรือ หนีเนี่ย รัฐบาลของคุณหนูอิง ก็จะมีเหตุพัง ทันที มีเหตุพังทันที ท่านทั้งหลายครับ ถ้ารัฐบาลคุณหนูอิง อยู่ในสภาพที่ ทักษิณมีอันเป็นไปคือติดคุกหรือไม่ก็หนีนี่ รัฐบาลของคุณหนูอิงจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ใดๆได้เลย พรรคเพื่อไทยจะเกิดความระส่ำระสายคุณหนูอิงไม่มีภูมิปัญญาจะไปควบคุมสสได้ครับไม่มีภูมิปัญญา เมื่อพรรคเพื่อไทยระส่ำระสายหัวหอกของพรรคเพื่อไทยก็จะเกิดการ สถาปนาความยิ่งใหญ่ของตนเองขึ้นมีกลุ่มมีก๊วนสุดท้ายไม่เกิน วันสองวันพรรคเพื่อไทยก็จะแตก ไม่ได้นับสัปดาห์นะครับลองคุณพ่อของคุณหนูอิง เข้าไปอยู่ในคุกอีกรอบ หรือคุณพ่อของหนูอิงเนี่ย อาศัยช่องทางธรรมชาติหนีไปอีกแล้วเนี่ย ไม่เกิน 2-3 วันต่อมาพรรคเพื่อไทยแตกแน่นอนครับมันอยู่ไม่ได้สภาพมันไม่มี พอหันกลับไปดูในพรรคเพื่อไทยเขาจะมาสนใจทำไมคุณหนูอิงอ่ะเขาไม่สนใจหรอก ไม่มีปัญญาไม่มีภูมิปัญญาใดๆจะไปควบคุมสถานการณ์ได้ไม่สนใจภูมิธรรม ไม่สนใจใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมหมอมิ่ง เขาไม่สนใจครับ เขาเกรงใจเกรงกลัวเฉพาะพ่อของคุณหนูอิงคนเดียวแต่เมื่อพ่อของคุณหนูอิงไม่เหลือสภาพแล้วมีอันเป็นไปแล้วไม่ติดคุกหรือหนีแล้วนี่ ทาสทั้งหลายก็ปลดแอกทันที นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้น และย้อนกลับ มาดู พรรคร่วมรัฐบาล ก็ไม่มีใครในพรรคร่วมรัฐบาลจะไปเกรงใจคุณหนูอิงหรอก ใครจะไปเกรงใจคุณหนูอิงอ่ะไม่มีครับ เขามองว่าเป็นเด็กเมื่อวันซืน และยิ่งตอนนี้เขามองแล้วว่าเป็นคนว่างเปล่าเนี่ย หาแก่นสารอะไรไม่ได้เนี่ย เขาจะไปเกรงอกเกรงใจคุณหนูอิงได้ยังไง แล้วจะไปเกรงใจภูมิธรรมจะไปเกรงใจภูมิธรรมทำไมเพราะภูมิธรรมก็คือลูกน้องของคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อมีอันเป็นไปต้องไปติดคุกหรือไปหนีนั่นแสดงว่ามันจบแล้ว การเมืองของตระกูลชินจบแล้วจบแน่นอนจบถาวร ทำไมจะต้องไปเกรงอกเกรงใจการแข็งเมืองก็เกิดขึ้นทันที นี่คือความล่มสลาย ดังนั้นเมื่อฝั่งของทักษิณและสมุนใกล้ชิดเขามองสถานการณ์ขาดว่าการอยู่รอดของทักษิณเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สำคัญต่อการเป็นรัฐบาลสำคัญต่อการอยู่ในอำนาจของพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรต่อไปดังนั้น ทักษิณจะเป็นอะไรไม่ได้ ทุกคนต้องมีหน้าที่ไปติดคุกแทนทักษิณทุกคนต้องมีหน้าที่ถูกดำเนินคดีแทนทักษิณเพื่อรักษาทักษิณไว้ไม่เว้นแม้แต่ลูกในไส้ก็ต้องเสียสละเพื่อพ่อ นี่ผมต้องบอกคุณหนูอิงนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแม้แต่ลูกในไส้ต้องไปเสียสละเพื่อพ่อ ต้องยอม ในการที่จะไม่สั่งการใดๆหรือยอมที่จะสั่งการบ้าๆบอๆตามที่ศรีธนญชัยทางกฎหมายผู้เดินกระย่องกระแย่ง บอกให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพื่อซื้อเวลาไม่ยอมสั่งการไปที่หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ กรมราชทัณฑ์เพราะถ้าสั่งไปเมื่อไหร่ ก็เป็นอันว่า จบ จบก็คือทักษิณชินวัตรจบ ทักษิณชินวัตรมีอันเป็นไปแน่นอนไม่หนีก็ต้องไปติดคุก คำสั่งของนายกคุณหนูอิงในเรื่องนี้จึงสำคัญ ถ้าสั่งการตามอำนาจหน้าที่มาตรา 11ซึ่งให้ไว้ในวงเล็บ3ประกอบวงเล็บ1เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดมีอำนาจในการบังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่ง ซึ่งสังกัดกระทรวงทบวงกรมและส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม อำนาจเต็มแต่ไม่สั่ง หรือ กระทำการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซื้อเวลาก็เท่ากับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่สั่งก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่